แต่ก่อนหูแค่ว่าเป็นป่าน่ะนะคะเป็นป่าแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่ 2-3 งานนี่ล่ะ
ก็เลยมาขุดโคกหนองนา
แม่นค่ะเจตนาของเฮาเฮาอยากปลูกป่านะเฮาอยากมีสวนบักพร้าวตามความฝันของเฮาจังซี่นะคะก็เลยว่าน้องสานฝันให้พี่แน่จังซี่มื้อแรกน้องเพิ่นมาเพิ่นกลับไปบอกว่าเป็นตาเฮ็ดยากแฮงเพิ่น <laughs> หนึ่งคือบ่กักเก็บน้ำสองเพิ่นคิดว่าเป็นดินทรายคือผู้จัดการไว้ใจเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นประสบการณ์เพิ่นหลายแล้วเมืองจากผลงานของเพิ่นนี่เนียบแฮงที่สำคัญราคาเพิ่นที่เพิ่นขุดเป็นราคาที่ เกษตรกรเฮานี่รับได้นะคะเยี่ยมยอดเยี่ยมเลย
ครับเราก็
ยอดเยี่ยม
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้น้องน็อตจะพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมผลงานการขุดโคกหนองนาอีกหนึ่งแปลงในพื้นที่2ไร่2งานนะครับ ราคา 85,000 บาทนาครบมากได้บ่อีหยังแน่นะครับมารับชมกันเลย สวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีครับ
คนเก่าเจ้าเดิมนะครับทีมงานบุรีรัมย์รถขุดที่รับขุดโคกหนองนาทั่วไทยในราคากันเอง นะครับเนาะประสบการณ์5 ปีแล้วแล้วก็เป็นทีมที่ทั้งน้องน็อตนะครับบ่าวนิวเกษตรอิสานยุคใหม่แล้วก็ผู้จัดการแหวคนสวย ไว้วางใจในการให้มาขุดในพื้นที่
ครับ
นะครับอันนี้คือ2ไร่2งาน
อือฮึ
85,000 บาท
ครับ
เป็นราคามาตรฐานเลยเนาะครับเนาะจะอยู่ที่ประมาณนี้
มาตรฐาน ประมาณนี้ครับ
ถ้าผู้ใด2ไร่นะครับได้อีหยังแน่ครับ 85,000 กับพื้นที่นี่
ก็จะได้บ่อใหญ่หนึ่งลูก
ครับ
แล้วก็บ่อรองหนึ่งลูก
ครับ
แล้วก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็ร่องสวนมะพร้าวให้
ร่องสวนมะพร้าว
ใช่ครับ
เอาเว่าให้เห็นภาพเลยบ่อใหญ่นี่ความกว้างพื้นที่หลายปานใดครับที่เฮาให้ลูกค้า
บ่อใหญ่นี่พื้นที่บ่อใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ15คูณ20เมตร
โอ้เกือบงานนะครับ
15คูณ20เมตรครับ
แล้วก็บ่อเล็กเลยครับ
บ่อเล็กจะอยู่ประมาณเกือบเกือบงานครับตัวนั้น
เกือบงานนะครับแล้วก็เป็นคลองนี่ก็อีกเกือบงานอีก
ครับ อ่าครับ
นะครับเนาะสรุปแล้วขุดเป็นรูปทรงสวยงามพื้นที่เกือบไร่
ครับ ครับ
ใส่งบไป 85,000 ถือว่านาครบมาก เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องผู้สนใจอยากโทรมาปรึกษาเล่นๆนะครับ
โทรปรึกษาได้ที่เบอร์085 564 9519นะครับ
สามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้
ได้ครับ
โดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายปรึกษาได้ฟรี
ปรึกษาฟรีครับ
สมมุติอีก10 ปีอยากขุดมาปรึกษาตอนนี้ยังได้เลย
ได้ครับถ้าไม่ลืมผม
<laughs> ญาติแมคโครพังก่อนนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินเยี่ยมชมผลงานการขุดครับอโยครับ สุดยอดเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนี่ครับอโยเพิ่งขุดแล้วไป 2-3 มื้อ
ครับ
ตอนนี้คือน้ำฝนตกมาห้ามพื้นที่ล่ะเกือบเต็มบ่อแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ในคลองตรงนี้ความกว้างความลึกหลายปานใดครับ
คลองนี้กว้างอยู่ประมาณ3เมตรนะครับ
กว้างอยู่ประมาณ3 เมตรปากบ่อประมาณ3
3 เมตร
เมตร
แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ1.60 เมตร
โอ้
ครับ
ครับประมาณท่วมหัวพอดี
พอดีครับพอดีไม่ลึกแล้วก็ไม่อันตรายมาก
ครับผม ครับ
แล้วก็เหมาะสำหรับพื้นที่เราด้วยพื้นที่เราก็ไม่ได้ใหญ่เนาะก็เหมาะกับพื้นที่ครับตรงนี้
ครับผมตรงนี้คือร่องสวนมะพร้าวที่เหมาะมากเลย
ครับ
แล้วก็อันนี้ทำไว้ทำไมนี่พี่โยทำเป็นสะพานข้ามป่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นคันแข็งครับเพราะว่าพื้นที่มันต่างระดับเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยน้ำจะมาอยู่ฝั่งด้านล่างหมดแล้วข้างบนจะไม่มีน้ำ
โอ้กั้นไว้เพื่อเก็บน้ำให้เต็มคลอง
ข้างบนก่อน
ครับ
พอข้างบนเต็มก็จะล้นลงไปข้างล่าง
โอ
ครั้บ
สุดยอดเลยอ่ะขออนุญาตเดินเยี่ยมชมมาอีกนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือในช่วงหน้าฝนนะครับพื้นที่ที่เหมาะกับการขุดโคกหนองนาก็คือจะเป็นดินเหนียวดินร่วน
อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นดินทรายในหน้าฝนนี่ขุดได้บ่ครับ
ก็ยังไม่อยากแนะนำให้ขุดช่วงหน้าฝนเนาะดินทรายเพราะว่าการพังทลายมันเยอะ
ครับ
ครับการพังทลายค่อนข้างเยอะแนะนำให้ขุดช่วงหน้าแล้งดีกว่า
ถ้าเป็น ช่วงหน้าแล้งสำหรับพื้นที่ดินทรายแต่ว่าในการดินเหนียวนี่หน้าฝนนี่เหมาะเลยใส่คำว่าเหมาะได้ครับ
ครับ เหมาะ เพราะว่ามันจะได้น้ำพร้อมเลยครับ
ครับผม
ครับได้น้ำพร้อม
ได้น้ำพร้อมแต่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคกับทีมขุดบ่เป็นหยังครับบ่เป็นเรื่องของเขา
<laughs>
<laughs> คนจะขุดยากเพราะว่าดินฝนตกดินลมนะครับแต่ว่าราคาก็ยังซ้ำเก่า
นี่แปลงนี้ลุยไปฝนก็ทำ
ครับ
ทั้งฝนแหละครับเพราะว่ากลัวฝนจะมาหนักเนาะเราก็เลยต้อง เก็บงานไปด้วยเลย
ครับผม
เพราะปกติเนี่ยเราจะรีด slope ตามขอบนะครับรีดให้มันเรียบเนาะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันเป็นดินเหนียวแล้วก็ เป็นดินร่วนบางส่วนเนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถดึง
ครับ
slope ให้มันเรียบได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามทำให้มันเอียงๆหน่อย
ครับ ครับ
ปกติถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมจะรีดเนียบสวยเลย
เรียบงามเลย
ใช่
ครับตามที่เห็นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาพจริงที่เฮามาเบิงภาพเบิง
ครับ อันนี้คือ ปัญหาช่วงหน้า เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ครับผม
ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้
สำหรับพื้นที่2 ไร่ 2 งานจากพื้นที่แรกเริ่มเดิมที่มองนี่เป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ใช่ครับมีต้นไม้บางส่วน
ครับแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์มาก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของผู้จัดการแหวคนสวยนะครับพุ่นนะครับพากันถ่ายคลิปเลี้ยวอยู่มุมพุ่นนะครับเจ้าของทีเพิ่น
ใช่ใช่ครับ
แล้วกาบ่อนี้เป็นบ่อรูปทรงถั่วเม็ดถั่ว หรือว่าเป็นรูปทรงอะโวคาโด
ได้ได้
<laughs> อยากเอื้อนอีหยังก็เอื้อนเลยนะครับนี่ครับ หรือว่าจะเอื้อนเป็นบ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีหยังก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมมักในสไตล์ที่ประมาณนี้มันเป็นมินิมอลดีนะครับเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติ นะครับบ่แม่นบ่อเหลี่ยม บ่อพื้นที่หม่องนี้ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> อยู่3.50 เมตรความลึก
โอ้
3.50 เมตรครับ
3.50 เมตร
เกือบเกือบ4 เมตรเลยตรงนี้ครับ
เก็บน้ำได้สบายเลย
ได้
ครับผมเพราะว่ามีความลึกแล้วก็พื้นที่2 ไร่นี่ใส่น้ำจากบ่อนี่บ่อเดียวกับพ่อละ
พอ
นะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องของท่อสีฟ้าๆตรงนั้นที่ฝังไว้ให้ทุกบ่อนะครับเพื่ออีหยังครับ
อืม ตรงนั้นเป็นท่อที่วางไว้ เชื่อมนะครับบ่อไป คลองไส้ไก่
ครับ
คือให้น้ำวนได้ทั่วแปลงอะครับ ครับ
เวลาที่เราเติมน้ำใส่บ่อนี่เห็นบ่ครับ
นี่เป็นบ่อเติมเนาะ
ครับบ่อเติมน้ำ
น้ำก็จะไหลลงไปคลอง
ไหลลงไปคลองบัดนี้จากคลองก็จะไหลไปหาบ่อใหญ่
ครับ
นะครับเนาะไปครับขออนุญาตเยี่ยมชมผลงาน
ครับ บ่อใหญ่
บ่อใหญ่กันเลยนะครับเด้อ มาที่นี่ในรูปทรงของการขุดนะครับพี่โย ถามก่อนว่าชำนาญซ้ำใดเอาครับคิดว่า
ถามว่าเก่งมากไหมมันก็มีทีมเก่งๆอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เราก็ทำได้ ทุกอย่างเหมือนกันแหละครับตรงนี้มันก็ไม่รู้จะเทียบยังไงเนาะแต่ว่าเราก็ทำได้ทุกรูปทุกทรง
ครับ <laughs> ครับผม
นะครับไม่กล้าบอกว่าตัวเองเก่งหรอกครับแต่ว่าก็
ดอก ครับ
ทำได้ครับ
ครับผมถือว่าบ่ได้หลงเจ้าของนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมชื่นชมนั่นแหละว่าเก่งเพราะว่าไปติดตามมาหลายผลงานแล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์มาเพิ่น5 ปีกว่าละขุดมาเป็นร้อยร้อยร้อยไร่แล้วไอ้ร้อยแปลงแล้วนะครับสำหรับโคกหนองนา ดีที่บ่หลงเจ้าของ <laughs> ดีที่บ่ย่อดากเจ้าของนะภาษาอีสานเขาเอิ้น
<laughs> ครับ
ตรงนี้คือพื้นที่บ่อหลัก
บ่อเก่า
ครับลึกเท่าไหร่ครับตัวนี้
แต่ก่อนนะพื้นที่ตรงนี้ที่เข้ามานะครับจะมีต้นไม้รกๆล้างๆอยู่เราก็ทำการเคลียร์ริ่งออก
ครับ
ขนาดบ่อเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณ10 เมตรคูณ20 เมตร
ครับ
ครับแล้วก็ความลึกอยู่ไม่ถึง2 เมตร
อ๋อ
ของเดิมนะครับ
ครับ
ทีนี้พี่ก็ทำการขยายปากบ่อ
ครับ
ขยายปากบ่อ ให้กว้างขึ้นแล้วก็ความลึกก็ลึกขึ้นได้ความลึกนะครับกว้างให้เก็บน้ำได้เต็มที่นะครับเนี่ย
ครับ อืม
เยอะมาก
ครับผมให้สามารถเก็บน้ำได้เต็มที่นะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าสุดยอดเลยแปลงนี้ไอโยเป็นคนออกแบบเอง
ใช่ครับ
นะครับเนาะแบบว่าของผู้จัดการแหวคนสวย เพิ่นให้ไอโยมาขุดให้โดยที่บ่ได้เคยเข้ามาดูเลย จนเพิ่งมาตอนงานเสร็จ
<laughs> ตกใจใช่ ตกใจเลย
<laughs> ก็คือความไว้วางใจในการให้พี่โยดำเนินให้เลย
ครับ
นะครับเจ้าของแปลงเพิ่นยังไปต่างจังหวัดอยู่เลยนะครับระหว่างกัน
ก็ ก่อนที่จะออกแบบก็ถามด้วยว่าพี่แหวกแกต้องการอะไรบ้างเนาะแกก็อยากได้ที่ปลูกมะพร้าวอยากได้พื้นที่โคกปลูกป่า
ครับ ครับ
เราจะจัดสรรพื้นที่ยังไง
ครับ
ก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับครับวางแผนพื้นที่ก่อนขุด
ครับผม
ครับ
ออกแบบแล้วก็ไปถามความพึงพอใจของลูกค้า
ครับ
แล้วก็เคยมีบ่ครับที่ไปขุดรูปทรงสวยๆอย่างเช่นปลาโลมาจังซี่มีบ่ครับ
มีครับมีปลาโลมาปลาวาฬ
ปลาวาฬก็มีรูปทรงอีหยังเนี่ยครับที่ไปขุดมาครับ
มี ก็จะมีรูปปลาวาฬรูป ปลาโลมารูปบ่อฟรีโฟมรูปหัวใจรูปวงกลมเลข8เลข9ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนฮิตมากเลย9ไทย
รูปหัวใจ ใช่แต่ก่อนฮิตมาก
ศาสตร์เป็นศาสตร์พระราชาใช่ครับ
ศาสตร์พระราชานะครับ แล้วก็ร่วมไปถึง ทุกทุกทุกรูปทรงเลย
อืมครับ
นะครับแล้วก็สามารถเฮ็ดเป็นบ่อไล่มังกรให้นำ
<laughs> อีกแล้วมังกรวนมามังกรอีกแล้ว
<laughs> มันน่าเบิ่งแห้งเด้ครับผมนึกภาพบ่ออก
ไปหาพื้นที่มาพี่จะขุดให้อะไรมังกร
จะ ขุดให้ดูเลย
อืม
ผมอยากรู้ว่าเวลาขุดหนวดมังกรน่ะจะใช้อะไรขุด
ก็ใช้ แมคโครเนี่ยแหละครับขุด
ครับผม
อ่าครับ
นะครับอันนี้คือเว้าให้ฟังนะครับว่าสามารถเฮ็ดได้ตามที่ลูกค้าอยากได้เลย
อ่าครับแต่ว่าขอถ้าจะอยากได้รูปทรงที่แบบแปลกๆหรืออะไรยากๆเนี่ยต้องขอให้ลูกค้ามีพื้นที่จริงๆ
นะครับเนาะ ครับ
สัก10-20ไร่อย่างเงี้ยครับทำได้ครับ
ครับ สามารถเฮ็ดได้
ได้ครับ
มังกรตัวใหญ่ก็สิใส่หนวดในการสิเฮ็ดหนวดได้ง่ายขึ้น
อ่าครับ
นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ ผมจะขออนุญาตไปสอบถามความพึงพอใจของเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนนะครับเนาะฝากพี่โยฝากเบอร์อีกจักเทื่อนะครับเพื่อพี่น้องผู้สนใจครับ
ครับ อ่า ก็โทรมาปรึกษาได้ครับเบอร์0855649519ครับ
ครับผมช่างโยประสบการณ์5ปีนะครับเป็นช่างโยในตำนานในการขุดโคกหนองนาเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์กับผู้เพิ่นได้รับผลประโยชน์ในมือนี้นะครับเดี๋ยวผู้จัดการแหวคนสวย ให้สัมภาษณ์เนี่ย <laughs> ขออนุญาตครับ มาได้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะแล้วพี่โยนี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
อ๋อไอ้ร่องเนี่ยเหรอ
ครับผม
เนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ ไม่ควรมองข้ามเนาะ
ครับ
ข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ที่สูงกว่าเรานะครับเวลาที่ฝนตกลงมาไม่ให้น้ำมันชะ ขอบชะคันของเราเนาะ
ครับ
ลงปากบ่อก็เลยต้องทำร่องเนี่ยครับร่องดักน้ำ
ครับ
ร่องดักน้ำเนี่ยให้มันเบนน้ำออกไปที่ ลำธารสาธารณะฝั่งนู้น
อ๋อ
ครับ
เวลาฝนตกมาจากที่สูงเขาจะไหลมานี่
อืม
ถ้าบ่เฮ็ดคลองนี่ไว้น้ำจะไหลลงบ่อ
ใช่
บัดนี้น้ำไหลลงบ่อแล้วคือมันจะเซาะดินให้เสียรูปทรงมันบ่ครับ
มันจะซ้อดินไปลงบ่อหมดอะครับแล้วทำให้บ่อตื้นเขิน
อืม ครับ
อ่า
เราก็เลยป้องกันด้วยการให้น้ำหมุนไปทางอื่น
ทำร่องน้ำน้อยๆเบนน้ำออก
อืมออกแบบให้ลูกค้าทุกแปลง
ครับ ไม่อยู่มันอยู่ที่หน้างาน
อยู่ที่หน้างาน
แต่บางที บางคนเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้นะ
อ๋อ
เขาก็ทำจบเขาก็เอาคันมาเสมอ
ครับถ้าเรามองข้ามไปมันก็จะกลายเป็นปัญหาในอนาคตได้นะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับขออนุญาต
ครับ
อันนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับสวัสดีครับเว้าหยอกซื่อๆดอก
เอ๊ะได้ยินเสียงแว่วๆว่าถามมาจากไหน
<laughs> คือจังคนสวยแท้นางเฮ็ดหยังอยู่เนาะว่าสิถาม
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นแต่มีความสุขแท้
โอ้มีความสุขแล้วค่ะเนี่ยกำลังชื่นชมโคกหนองนาสร้างโยมาขุดให้
ครับผมพื้น ครับ
ดีแห้ง
แต่ก่อนเป็นจังไดครับหมองนี่
อันแต่ก่อน บ่เคยมาเลยค่ะ
ครับ
แม่นแต่ก่อนหูแค่ว่าเป็นมีแต่เป็นป่าน่ะนะคะเป็นป่าแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดอันหน้าอยู่2-3งานนี่ล่ะ
ครับ
แม่นอันนี้เป็นแปลงที่พ่อกับแม่เพิ่นยกให้นะคะ
ก็เลยมาขุดโคกหนองนา
แม่นค่ะ
ให้สร้างโย่มาขุดให้
แม่นคือบอกพิกัดเพิ่นมองนี้มองนี้เด้อไปออกแบบเอาเองโลด
ครับ
ออกแบบตามความเหมาะสมของแปลงสินะคะ
ครับ
มื้อแรกน้องเพิ่นมาเพิ่นกลับไปบอกว่าเป็นตาเฮ็ดยากแฮงเพิ่น เป็นตะบอกหนึ่งคือบ่กักเก็บน้ำจังซี่สองเพิ่นคิดว่าเป็นดินทรายจังซี่นะคะ
ครับ
ย่านกักเก็บน้ำบ่อยู่แล้วก็ย่านดินพังจังซี่
ครับ
แล้วก็รกแฮง
ตะกี้หก นะครับเบื้องจากกองของอันป่าไผ่ตะกี้คือเป็นพื้นที่ที่บ่ได้ใช้ประโยชน์เนาะครับเนาะ
รกค่ะ บ่ค่ะ
ครับผมแล้วก็คำว่าอยากขุดนี่คือติดต่อให้เพิ่นมาเบิ่งให้เลยแล้ว
ค่ะ
ได้ มาคุมงานบ่ตอนขุดครับ
เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรก
แม่นบ่ได้คุ้มงามบ่ได้หยังเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นแค่ว่าอยากได้แบบใดแบบใด เจตนาของเฮาเฮาอยากปลูกป่านะเฮาอยากมีสวนบักพร้าวตาม ความฝันของเฮาจังซี่นะคะก็เลยว่าน้องสานฝันให้พี่แหน่จังซี่เพิ่นก็เลยว่าเพราะว่า คือผู้จัดการไว้ใจเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นประสบการณ์เพิ่นหลายแล้วเมืองจากผลงานของเพิ่นนี่เนียบแฮง
ครับผม
ค่ะการบริการก็ดีนำและละที่สำคัญราคาเพิ่นที่เพิ่นขุดเป็นราคาที่ เกษตรกรเฮานี่รับได้นะคะ
ครับ
ค่ะบ่แพงบ่ถูกจนเกินไปถือว่าโอเคเลย
ราคาโอเคคุณภาพดี
คุณภาพเยี่ยมยอดเยี่ยมเลย
ครับเราก็
ยอดเยี่ยม
พูดถึงเรื่องความไว้วางใจก็อย่างที่บอกนะครับให้เพิ่นมาขุดให้จนบ่ได้มาเบิ่งงานพุ่นละ
บ่ได้มาเมืองเลยค่ะ
เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเมื่อวานนี้โดยซ้ำนะครับอันนี้คือความไว้วางใจเอ้า
แม่นแม่นแม่นค่ะ
สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากขุดก็แนะนำให้เพิ่นติดต่อนะครับเนาะ
แม่นค่ะติดต่อสร้างโยได้เลยค่ะที่เบอร์ตามเบอร์ตามเพจที่เพิ่นให้เนาะค่ะ
ครับผม ครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณ
ค่ะ
ผู้จัดการแหวคนสวยนะครับ
ขอบคุณน้องโยนำ
ขอบคุณพี่โยหลายๆครับสำหรับมื้อนี้พามาเยี่ยมชมแนวทางนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการมาจนฮอดช่วงท้าย ไว้พบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เย้
<laughs>
มาแล้วมาแล้วเสียงแซวแซวเกษตรยุคใหม่ พืชผลบนแผ่นดินไทย ของกินบนแผ่นดินไทย หากินกันไปอยู่ตามเคยเดิม บักพริกบักม่วงบักมีบักพร้าวก็มีฮอดบักสีดาเฮิมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมของกินแต่เริ่มคู่แผ่นดินมา